สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวละมุดฟิชชิ่งทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ไปยังเขื่อนเขาแหลมนะคะ เพื่อที่จะไปตกปลากันนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ตอนนี้ ก็เกือบจะถึง จุดที่เราจะลงเรือนะคะ มาถึง จุดที่จะขึ้นเรือไปยังแพตกปลานะคะ ตอนนี้กำลัง รอเรือพี่นกมารับนะคะ โอเคค่ะ พี่นกมารับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมของขึ้นเรือกันนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็โอเคอะค่ะ อากาศดีมากนะคะ ไม่ร้อนด้วยอะค่ะ น้ำใสมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่เปิดฤดูกาลวันแรกนะคะ หลังจาก ปิดฤดูกาลไปประมาณ3เดือนนะคะ วันนี้ก็เปิดวันแรกนะคะ วันที่1กันยา พวกเราก็มากันนะคะ วันนี้ก็เป็นทริปที่2อะค่ะ ที่เรามาณเขื่อนเขาแหลมอะค่ะ ก็คือมาทีไรก็คือไม่ผิดหวังเลยอะค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมาก สดชื่นมาก แล้วก็เดินทางออกจากกรุงเทพมาประมาณตี 3อะค่ะ ใช้เวลาเดินทางมาก็3ชั่วโมงอะค่ะ ฝนตกตลอดทางเลยอะค่ะ เดี๋ยวทริปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะโหดมันฮาขนาดไหนนะคะ วันนี้เราจะมา ล่าอีกานะคะ แห่งลุ่มน้ำเขื่อนเขาแหลมนะคะ ทริปนี้คือแบบสุดจริงอะค่ะ เพราะว่าทริปที่แล้วที่เรามาเมื่อ วันที่ 14 กุมภาค่ะ อันนั้นคือแบบอุปกรณ์เราไม่ครบอะค่ะ ปลาใหญ่ด้วยแบบ สายขาด ติดตอ โอ้โห มีแต่อุปสรรคอะค่ะ แต่ทริปนี้เราต้องแบบจัดหนักจัดเต็มอะค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรามาให้ครบ เดี๋ยวบรรยากาศการตกปลาจะเป็นยังไงนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้าๆติดตามพวกเราด้วยนะคะ ว่าจะ สนุกขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะถึงแพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอขนของขึ้นแพก่อนค่ะ ปลาอย่างเหรอ ปลาอะไรอีกาอีกา ไปแล้วไปแล้ว ปลาขาววะโอ้ยอย่างนี้ปลานี้นะอุ้ยโอ้ยแมนหอน โอ้โหเป้เป้ เย้โอ้โหค่ะปลาตัวแรกครับวันนี้ได้ปลาตัวแรกของวันนี้นะคะ โอ้ แรงขนาดเลยอะแรงขนาดเลย เอาเกลือพวกมันนะเป้ เอาเกลือพวกมัน เหยื่อใครครับเหยื่อใคร เหยื่อใครครับ อุ้ย ปลาเป้ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้เย่ มาแล้วอีกครับตัวที่สองโอ้โห โอ้เหม็นเหม็นเหม็นโอ้ย โอ้ย กินปะ เฮ้ยเรียบร้อยประพาส เรียบร้อยเหม็นแล้วลูกเหม็น
มาอยู่โฮมไปนะ ปลากินตอนฝนตกครับ เปียกพอดี ไอ้ยา
ปลาที่ได้ตอนฝนตกเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นปลากดเหลืองนะคะ ไซส์ก็จะอยู่ที่ประมาณโล2ขีดนะคะ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็จะ รอลงอาหารรอบใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณ6โมงเย็นนะคะ ก็การตกปลาวันนี้นะคะ จากที่เราลง ตีเบ็ดไปประมาณ10โมงเช้านะคะ ก็เกินคาดนะคะ ปลาที่พวกเราได้ก็3ตัว ตัวแรกก็เป็นหมอช็อกเกอร์ ไซส์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 ขีด 2 ก็อีกาไซส์เกือบ2โลค่ะ ส่วนตัวที่3ก็ เมื่อกี้เลย ไอ้กดเหลืองนะคะ ไซส์ก็ประมาณโลกว่า เดี๋ยวก็จะให้ พี่ๆลงอาหารใหม่อีกรอบนึงนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูคืนนี้นะคะว่าพวกเราจะได้ปลากันกี่ตัวนะคะ
ชูชีพมันหลวม อยู่ติดเด้งก็ติ๊ก
โอ้มันแม่นขนาดนั้นฮะ
Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
อัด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  มาครับมาครับ เออ เออ เฮ้ยเร็ว เฮ้ยเร็ว
ผัดอย่างเงี้ยอันตรายนะเนี่ย เขาไม่ให้ผัดนะเนี่ยอัดเร็วอัดเร็ว
ปิด
ใช้แต่ของเขา ใช้แต่ของเขาไม่ได้การ
เข้าพื้นแท้ระวังเข้าพื้นแท้ หมุนหมุนหมุน
อะไรอ่ะลิ้นดิดิ แล้วอ่ะ
มาถึงนี่แล้ว
เห็นไหม
ไรมันนี่จริงๆมาแล้วครับเบส
เรียบร้อย เย้ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้
เน่ามาแล้ว
อีกาตัวที่6สำหรับเช้านี้ มาครับ ไตออสครับ มา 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 มาละมาละ โอ้อีกาโอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไซส์กิโล
ตู่แห้งแห้งแห้งก่อนเลย คันไปที่หน้าไหม
เอาละ มาอีกตัวที่2มาอีกแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
กินต่อกัน
แล้วครับโอ้โห
ไม่ถึง20วินาทีนะคะ
นาทีนะ
เบอร์ไม่ถึงสาวิไง เออต้องตอมคืนนี่ค่ะ
ให้ติดตั้งนะครับเดี๋ยวจะลงไป
เดี๋ยวเป้
เลยติดตั้งกันเรื่องวิท วิทไปหน่อย
ปลาหมอ
ซ็อกเกอร์ครับมันเริ่มเข้ามันเริ่มเข้า
โอเคมาแล้ว
เด็ดไหนครับเด็ดใคร
นี่ก็จะเป็นปลาที่เราตกได้นะคะทริปนี้ก็3วัน2คืนนะคะเดี๋ยวราคาแล้วก็รายละเอียดแพ จะปักหมุดไว้ให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนานาทุกคนนะคะที่มารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะว่าทริปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนนะคะทริปนี้ก็สวัสดีค่ะ